สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official กินแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว ต้มเส้นเจ้าเก่าแล้วก็หอยหนึ่งหอยแมงภู่แล้วก็ตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่ยั่วมากนะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะ กินแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว น้องแอนกำลังเฮ็ดอิหยังบ่ลองป้องแป้งล้างถ้วยแล้วบ่
ล้างถ้วยแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เออ
กินกินต้มเส้นกินหอยอิ่มมากเลยค่ะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักฮุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตำบักฮุ่งกับ ไอ้อะไรนะแม่
ตำบักหุ่งหอยหนึ่งหอยแมงภู่
หอยแครงเอ้ย
ลวกหอย
หอยแมงภู่อันนี้หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
หอมมาก
แซ่บบักคัก
กินถ้าอยู่กับแม่ตลอดนี้หนูอ้วนตายเลย
หอยแม่ทำให้คาวแม่ใส่ใบเลยนะโหระพา
เออ
โหระพา
โหระพา
หอมมาก
เออ
ถ้าไปที่อื่นเขาแบบว่ามันจะมีกลิ่นคาวๆไงนู้น
อร่อยค่ะ
อันนี้หอมมาก
อันนี้ข้าวอยู่
อันนี้ไม่คาวอันนี้หอมมาก
ข้าวข้าว
ข้าวเหรอแม่หนูว่า
ข้าวเดียวเบิด
ปากข้าวเดียวหมด ใช่ เติมรอบสองไง
บรรยากาศฝนตกนะคะข้างนอก
ข้างนอกฝนตกพี่น้องฟ้ากะฮ้อง
ฝนตกแม่ ฟ้าร้องบึ้มๆเลย
เหมือนแรงแม่
เปิดเลยลูก เปิดเปิดเปิดกระจกเลยบ่สาดดอก
เย็น โอ้เย็น
เย็นสบาย แม่อากาศเย็นสบาย
อากาศเย็นสบาย อันนั้นเป็นหอรัฐสภานะคะ
อืม
อันนี้เป็นวัด
ตอนแรก ตอนแรกคิดว่าเป็นวัดนะพี่เนาะเป็นพวก
อันนี้วัดนี่วัดวัดอยู่ไกลอัน
ใช่
อันนั้นหอรัฐสภา
แม่นี่วัดอะไรอะครับ
วัดบ่รู้ว่าวัดอิหยังอะจำบ่ได้บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
วัดสภา
เพราะว่ามันเข้าบ่ได้ถ้าเข้าไปน่ะช่วงที่แม่อยู่น่ะแม่จะไปจังหันทุกมื้อเลย มันเข้าประตูนี่บ่ได้ มันต้องอ้อมไปประมาณกิโลนึงพุ่นน่ะ
ใช่ไหม
แม่นต้องอ้อมไปทางหน้า โอ๊ยถ้าแม่นประตูนี่เปิดแม่ก็ไปทุกมื้อเลย
บรรยากาศดีมาก เหมือน โชคดีที่ว่าผู้จัดเขาอันนี้ทันเนาะ
โอ้ร่มมงร่มไม้พี่เยอะมากเลยดู
ฝนตกใช่ ถ้าไปร้อง
แต่เก่าแม่ติ๋มสิปลูกผักอีตู่เด้พี่น้องมึงต้นมันตาย พอแม่บ่อยู่มันก็ตาย มันก็เฉาตายลงหมดเลยอีหลี ตายหมดเลย อันนี้ก็คือหลังบ้านแม่ติ๋มเนาะเดี๋ยว
เครื่องซักผ้า
มีเครื่องซักผ้ามี อันนี้กระทะที่กิน <laughs> ที่กินเมื่อคืนนี่แช่ไว้
แช่ไว้ให้เปื่อย
อันนี้ก็กำลังจะตายแล้วอ่ะอีหลา
นี่ต้นอะไรอะแม่
ต้นหอบเงินหอบทองนี่หยังนี่ล่ะมันมันก็สิตายหมดแล้ว อืมมันจะตายหมดแล้ว
ฝนตกอากาศเย็นสบายมาก
ใช่ ลูกเต้าก็นอนนี่แหละพี่น้อง นอนที่แจนี่
อุ้ยแม่ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบฟ้าแลบฟ้าแลบ บรรยากาศเย็นดี
นอนสบาย เหมือน เหมือนมาพักผ่อน ร่างกายเต็มที่แล้วแม่หลับอย่างเดียว
เออ
<laughs> ขอบคุณแม่ติ๋มมากนะคะให้ความเมตตาลูก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ลูกก็เกรงใจ
แม่ติ๋มใจดีมากหนู
มันบ่มี
พูดตรงๆแม่ติ๋มใจดีมาก
มันบ่มี
ถ้าหนูไม่ได้แม่หนูว่าโอ้โหแย่กันเนาะแม่เนาะ
แย่
มันบ่มีอีหยังที่แบบว่า ก็อยู่จั่งซี้ล่ะแม่ก็อยู่แบบนี้ แม่จะอยู่ที่ไหนแม่ก็เป็นของแม่จั่งซี้แหม
พ่อแม่ใจดีมาก บุญจะได้กลับไปเยอะๆมากแม่หนูบอก
สาธ
ให้แม่คนุติดตาม
ให้เลย
สาธุ สาธุ
เยอะๆ คน กดไลค์กดแชร์ช่องแม่เยอะ
เออ แนวอยู่แนวกินก็เฮ็ดเป็นระบบครอบครัวนี่แหละพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อแลงเราก็สิ จะกินได้หรือเปล่า
แม่เต็มแล้วกับข้าวเต็มเลย
คันกินบ่ได้ตอนแรกก็เอาไว้ อย่าปลาดุกไว้ละพี่น้องไว้จะนึ่งให้ลูกกิน บัดนี้แม่ติ๋มก็เลยไปอุ่นข้าว อันกระแตมวยนั่นน่ะ
ข้าวเต็มแล้วแม่
มันรอด มันรอดหม้อหนึ่ง เลยกลายเป็นว่า ต้มข้าวเลยพี่น้องบัดนี้
ต้มข้าว
ก็เลยได้เททิ้งหมดพี่น้อง นั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้กินข้าวก็เลยได้กินต้มเส้นแทน แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกอิ่มกันเรียบร้อยแล้วแองแป้งเลย
กับข้าวเต็มแล้วแม่
อืม
มีส้มตำมีอะไรเยอะแยะเลย
แอน ถือว่ากินเยอะกว่าทุกวันมากเพราะไม่ค่อยกินข้าว
ปกติจะไม่กินข้าวพี่แอนนะ
ใช่ ถามอันเนี่ยแอนไม่กินข้าวเลยอ่ะ
บ่
ปกติมันจะไม่กินเลยแม่กินกินแค่มื้อคือมื้อเย็น
ใช่
มื้อเย็นที่อาจจะตื่นมาคือกินมื้อเย็น
เออ
คืออยู่กันอย่างนั้นอยู่นอนกันอย่างนั้นอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวเลย
ใช่แอนอ่านอาร์ตนี่คือโอ้โห
แต่หนูว่าไม่นอนเฝ้าน้อง
พี่แอนพี่แอนนอนไม่หลับหนูสองคนน่ะหลับปุ้ย
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ สองคนต้องเฝ้าสองคนนี้ไง
นั่งเฝ้า ย่านเสียไปนำผู้ชายบ่จ๊ะ <laughs> ย่านน้องอันเสียไปนำผู้ชาย
ต้องเฝ้าน้องนะไม่ใช่น้องเฝ้าพี่นะ
เออเออ
พี่เท่าน้องน้องหลับตุ้ย
เออนั่งเฝ้า
แอนนอน น้องถามพี่แอนทำไมไม่หลับก็พี่ไม่ง่วงพี่ไม่มันหลับไม่ได้
วันนี้หนูตื่นมาเฝ้านางใช่ไหมแม่ไอพี่แอนนั่งทำอะไรนั่งตรงกระเป๋าเครื่องสำอาง
เออ
พี่นั้นบ่ายโมงแล้วพี่ถามพี่แอนแต่งหน้าเหรอเปล่าพี่นอนไม่หลับพี่ก็มานั่งเช็ดนั่งทำอะไรของพี่นี่แหละหนูก็โอ๊ยหนูบอกพี่แอนนอนเถอะนอนเถอะพี่นอนไม่หลับ
มันไม่ง่วงไงพี่หลับเลย
แม่มันแอนนอนไม่หลับจริงๆแกเป็นแบบนอนหลับยากมาก
เออ
หลับยากอ่ะ
เอาเหรอ
คนหลับยากแม่ ถ้าอันนี้เหมือนกินยาเฉยๆเนี่ยถึงหลับถ้าไม่งั้นนะตาจะไม่หลับ
ไม่หลับ
หลับยากมาก
อ่ะเมื่อคืนหนูหลับแล้วพี่แอนยังไม่หลับเลย
ใช่โอ้เมื่อคืนแม่เมื่อคืนแก้แพ้สองเม็ดแอนยังไม่หลับอ่ะ
อย่าว่า
หนูตกหมอนปุ๊บหนูหลับถามพี่แอน
แก้แพ้ตั้งแต่สมัยอีแม่ตำบักหุ่งขายอยู่พุ่น แม่คันคายมันไม่กินยาแก้แพ้สองเม็ด ปิดร้านเลยจ้า
ใช่แม่หนูปกติอะกินเม็ดเดียวคือหลับใช่ไหมหนูเม็ด
แม่ปิดร้านเลยแม่ขายต่อบ่ได้เลย
อันเนี้ยหนูหลับยาก
โอ
บอกว่าแอน้เอ้ยทำไมร่างกายเธอเป็นแบบนี้
ยอย่าว่า เออ
ใช่แม่มันก็เลยล้าสะสมสะสม
อืมล้างเลยเจอฝนป่วยอีก ดีขึ้นดีขึ้นแล้ว
นี่ดีขึ้นแล้วค่ะเบาเยอะ
พรุ่งนี้สู้งานต่อ
ลุยงานต่อสู้
ลุยงานต่อสู้ๆเราต้องสู้ด้วยกัน
นวนคร
ๆใช่
ตามมานะคะตามมานะคะ
พรุ่งนี้เล่นอะไรนะนวนคร
นวนคร
โอ้ยคนเยอะนวนคร
คนเยอะพรุ่งนี้แม่เนี่ย
นะว่าไม่ต้องห่วงหรอกคนเยอะ
ขออีกนะคืออยากให้
ขอภาวนาฝนอย่าตกนะ
เพราะว่า
ใช่อย่างเดียวอย่าให้ฝนตกก็พอ
คะพรุ่งนี้ให้มัน ใช่
ย่านที่สุดคือฝน
ใช่แม่
อยากออกงานแล้ว
เราก็อยากทำงานอยากเนาะ
จะได้มีเงินใช้มีเงินกิน
อยากใช่ได้มีงานมีเงิน ได้ทำงานสู้กันต่อไป
อันนี้มาพักเติมพลังสองมื้อนะพี่น้องมาพักแต่เมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่แม่ติ๋มกับพาลูกพาเต้ามาฮอดแต่เมื่อคืนนี่
จ้ะ
แล้วก็วันนี้ก็พักผ่อนทั้งวัน
เหมือน
บ่ได้ไปตะวันแดง
พักกายพักใจ
อืม พัก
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 ร่างกาย
ร่างกาย
ร่างกายด้วย
เหมือนจะรู้เลยว่าพี่แอนจะป่วยหนัก
แอนน่ะไอคอกๆๆๆเลยเด้พี่น้อง ไอบักคัก
ทั้งไอทั้งน้ำมูก
ใช่
เออ
หวัด
ถ้าแม่น ก็พากันเว้าอยู่ว่าโอ้อย่าว่าเป็นโควิดรอบสองบ่เป็นดอกพี่น้อง
อุย
แต่ว่าถ้าไอถ้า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 ไข้นี่ขึ้นเลยเดะแม่นเราซื้อมาตรวจนี่คือเจอเลย
ใช่แต่ว่าดีไม่ไข้
อืมบ่ไข้บ่เป็นหยังแสดงว่าอากาศเปลี่ยน แล้วก็เรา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 ไปถูกฝนเนาะ
ไม่เจอแอร์แอร์แล้วก็ไปเจอฝน
มื้อนั้นแม่ติ๋มเอาถุงอั่นถุงพลาสติกมาคลุมหัวเนาะนั่ง แล้วก็ผ้าเต็นท์ก็ละก็ก็เหี่ยลงมาเดะบัดนี้ฝนก็เหี่ยลงมามาถูกกะลังกะลังก็น้ำฝนเด่นถูกหน้าแม่แม่ก็เอาถุงมาคลุมหัวไว้
เปียกหมดวันนั้นวิ่งเข้าวิ่งออกไงเก็บของกลัวของ กลัวเวทีนี้ก็กลัวก็เลยเที่ยววิ่งเอาของมั่งเอา
มาอีกแล้ว
วิ่งเข้าวิ่งออก
เสียงฝนหรือเปล่า
เสียงฝน ฟ้าด้วยกลัวฟ้าแม่ฝนไม่เท่าไหร่
อืม
ไม่แม่มันเสียงรถสิบล้ออะแม่
หนึ่งหอยแมงภู่ เอาบ่
ใช่เพราะว่าฝนมันหยุดไปแล้วครับ
เหลือแต่ฟ้า
แสดงว่าเขาเจ้ามาถมถมถมที่ในวัด ถมที่วัด คือเราก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง อาบน้ำแล้วก็กินพาหะ
กินแล้วก็นอน
มีหยังก็หาอยู่หากินนำกันนี่ล่ะ กับลูกกับเต้า กินระบบครอบครัวบ่ได้ไปไสพี่น้อง พักผ่อนระยะยาวเลย
หลับอย่าง
สองมื้อมื้ออื่นค่อยสิมีงาน พรุ่งนี้นะบ้านนครนะคะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
เออเจอกัน
ตามไปเชียร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ
แม่นพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี คอมเมนต์อุ้ยมาบักหลายเนาะ
ใช่แม่
อันคลิปที่เฮาถ่ายสองคนน่ะ
แอนอ่านทุกคอมเมนต์เลย แอนเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยแม่
น้องแอน แม่ติ๋มไปอ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อาจจะบ่ได้ตอบเนาะ
ค่ะไม่ได้ไม่ได้ตอบแต่แอนอ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
แม่นบ่ได้ตอบ
ทำให้มีแรงมีพลังสู้ต่อ
อืมบ่เป็นหยังท้อได้มื้อนี้ แต่ว่าบ่ถอยสู้
ท้อแต่ไม่ถอยแน่นอน
สู้อย่างเดียว
ท้อได้แต่อย่าถอย
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมแม่
อ่อนแอก็แพ้ไปแหละ
ค่ะ
เออ อ่อนแอบ่ได้เด้อพี่น้อง พี่น้องก็คือกันเด้อผู้เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ได้
สู้ๆเหมือนกันนะคะ
สู้คือกัน อืม สู้ไปพร้อมๆกันนี่ล่ะบ่สู้บ่ได้เดะเราเราสิแพ้บ่ได้เดะ
ไม่ว่า อาชีพไหนเนาะแม่เนาะต้องสู้ทุกอาชีพ
แม่น แม่นถูก อาชีพใดก็ต้องสู้
สู้ทุกคนค่ะ
เพราะว่างานก็คือเงินเงินก็จำเป็นต้องได้ใช้
ค่ะเป็นปัจจัยหลัก
ได้ส่งบ้านส่ง เดี๋ยวก็เสียค่าห้องนู่นนี่นั่น
ค่ะ
เสียค่ารถ ค่างวดรถ ค่าห้อง ค่าบัตรเครดิต อันนั้นอันนี้แน่พี่น้อง อืม ต้องสู้ นี่ล่ะ
ต้องสู้ถึงจะชนะนะ
แม่น โอ้โห
อุ้ย
เขาเทอันนั้นไง เทดินแน่นอนเลย
อ๋อ
โอเทดิน
อุ้ยตกใจคิดว่าฟ้าดัง
นึกว่าเสียงฟ้าอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจอ่ะปิดคลิปให้แม่ด้วย
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ฝากจ้องน้อยๆไว้ในหัวใจพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ